เราก็กลับมากับช่วงนี้นะฮะในแมตช์ไฮไลท์นะครับกับเราทั้งสองคนอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวนะครับมีแมตช์ไฮไลท์ของชลบุรี
ครับผม อ่า ครับ ครับ
นะครับที่ไปเตะฟุตบอลรายการ เอฟ เอ คัพนะ
ครับผม
รอบที่ห้าหรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับพบกับ
ครับผม
อาร์มี่ยูไนเต็ด
อ่า
นั่นเองนะครับที่สนามกีฬากองทัพบก
ครับผม
นะครับ แมตช์สำคัญสำคัญนะครับหรือว่าไฮไลท์สำคัญสำคัญเป็นอย่างไรนะครับผลการแข่งขันเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครับผมวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาครับชลบุรี เอฟ ซี ของเราฮะต้องลงทำการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ครับกับทางด้าน อาร์มี่ยูไนเต็ดครับที่สนามกีฬากองทัพบก โดยนัดนี้ทัพฉลามชลนะครับอยู่สภาพทีมที่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะเลยทีเดียวนะครับผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ล้าจากนัดที่แล้วนะฮะที่ต้องออกไปเยือนทางด้านเชียงราย นะฮะที่มแม่ฟ้าหลวงเลยทีเดียวนะฮะถือว่าไกลมากนัดนี้ทางด้านของเจ้าถิ่นครับอาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยก็มาโดยทางด้านชุดสีเขียวนะครับนำทัพมาโดยทางด้านของทาตีสีหาครับผม เลโอนาร์โด ดอสซันโตสครับศูนย์หน้าตัวเก่งกองกลางก็มีทางด้านของวัชนะรัตนะนะฮะก็นำทัพมา ส่วนชลบุรีของเราเนี่ยก็เจ้าชายกบครับพิภพอ่อนโมก็นำทัพมาเช่นกันนะครับวันนี้มีนัทเทิดครับเทิดศักดิ์ใจมั่นคอยลงเป็นตัวสนับสนุนในแนวรุกครับผม ผู้รักษาประตูก็ไปทางด้านของสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลครับผมกองหลังมีทางด้านไพศาลโพนาฮะยืนคู่กับทางด้านชลทิศจันทคาม แบ็คขวาวันนี้ใช้เป็นทางด้านเจษฎากรเหมแดงนะฮะวันนี้ผู้ชมก็ถือว่าให้ความสนใจกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะเข้ามาชมการแข่งขันเนี่ยหนาตาทีเดียว เจ้าชายกบครับแลกธงกับทางด้านของทาตีสีหานะครับ เริ่มเกมเนี่ยทางด้านของเจ้าถิ่นอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับเริ่มเล่นเกมก่อนครับ จังหวะนี้โคชิจุนเตะยาวมาที่หน้าประตูของทางด้านชลบุรีแหม่ต้อง ชลทิศต้องส่งคืนหลังครับศรีทวีชัยแหม่เตะเคลียร์ออกมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของเลโอนาร์โด รอสซันโตสนะพยายามวิ่งไปกดดัน จังหวะนี้ครับทาตีสีหาเปิดมุมสั้นมาครับมาให้กับทางด้านดาวุฒจ่ายมาให้กับทางด้านของโทนี่เอลันโดนะฮะเทคโตขึ้นมงจังหวะนี้ก็หลุดกรอบออกไปนิดเดียวเท่านั้นเอง สินทวีชัยเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองแล้ว และจังหวะนี้ชลบุรีครับได้สวนกลับเร็วมาทางด้านเจ้าชายกบครับพิภพอ่อนโม ดวลกับทางด้านศิวเมธครับจังหวะนี้จ่ายให้กับทางด้านโอ้โห แหมจะให้กับทางด้านของกัตตันลาอูนครับแต่ทางด้านของอาร์มี่เนี่ยเข้ามาสกัดได้เธอสักโยนเตะมุมไปลูกนี้หน้าประตูเป็นโคชิจุนทุบออกมา ยิงสวนเข้าไปจังหวะนี้ต้องดูครับเป็นใครยิงสวนเข้าไปแม่เป็นเจ้าบัวครับเจษฎากรเหมแดงจังหวะนี้อาร์มี่ครับจังหวะนี้โยนขึ้นมาบ้าง บอลมาอยู่ทางด้านของราฟาเอลซาน่าซาตาน่ามาให้กับทาตีลองยิงลูกนี้ก็ติดของทางด้านไพศาลครับซ้ำอีกทีนึงก็ไพศาลอีกครั้งหนึ่งเขี่ยออกมาได้ จังหวะนี้อาร์มี่ครับได้โยนอีกครั้งหนึ่งมาที่หน้าประตูบอลมาถึงทาตีวิ่งมาตวัดให้เพื่อนแหมชนเสาครับ ทาตีหรือเปล่าแม่ไม่น่าใช่ครับจังหวะนี้เป็นจักรพังจักรพงศ์สมบูรณ์นะครับยิง บอลจ่ออยู่แล้วทีเดียว จังหวะนี้ครับดาวุฒดินเขตจ่ายให้กับซันตาน่าเปิดขึ้นมาโอ้โหก็เป็นเจ้าตีครับสินทวีชัยของเรา พุ่งรับบอลเอาไว้ได้ แล้วจังหวะนี้อาร์มี่ยูไนเต็ดพยายามที่จะต่อเกมขึ้นมาครับ บอลอยู่ที่วันชนะจ่ายแท้กับทาตีหลุดขึ้นไปจังหวะนี้พยายามที่จะกลับตัวยิงแม่เรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ จังหวะนี้เลโอนาร์โด ดอสซานโตสนะฮะแกนี่ต้องบอกว่าพยายามที่จะหาจังหวะเนี่ยล็อกหลบทางด้านของชลทิศนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปเต็มเท้าเลยทีเดียว ขึ้นนำแล้วครับสำหรับอาร์มี่ยูไนเต็ดเสียบอลแล้วครับชลบุรีจังหวะนี้ทาตีได้บอล มองหาเพื่อน ยึดหนึ่งจังหวะ ก่อนจะยิงด้วยซ้ายแหมบอลก็หลุดออกไปนิดเดียวเอง ไพศาลจังหวะนี้ก็แม่หมดเวลาในครึ่งแรกครับอาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นนำทางด้านของฉลามชลของเราอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มเกมขึ้นมาจังหวะนี้ อาร์มี่ มาทางนี้ทาตีสุรีมาโอ้โห วิ่งเข้ามายิงเลยฮะสำหรับนี้จังหวะนี้ ราฟาเอลซานตาน่า ครึ่งหลังเนี่ยก็เปลี่ยน ทางด้านอาทิตย์ลงมาก็มาเสียบเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ทำฟาวล์ทางด้านของราฟาเอลซานตาน่าโดนใบเหลืองเลยหรือเปล่า พยายามที่จะบอกผู้ตัดสินนะครับจังหวะนี้ว่าเป็นการสไลด์ขวางบอลแต่ก็ดูภาพช้าแล้วไปโดนจริงๆด้วย อาทิตย์โยนเตะมุมมาลูกนี้มาโอ้โห บอลนี้จะเข้าประตูฮะแต่ก็เช็ดคานบน โดนมือทางด้านของโชจิโคชิจุนครับมองจากภาพช้าเนี่ยโดนมือของทางด้านโคชิจุนเนี่ยหรือเปล่าแม่โดนคานบนครับแต่ผู้ตัดสินเนี่ยมองเป็นว่า โดนมือนะฮะชลบุรีขึ้นเกมใหม่ครับหลังจากโดนนำจังหวะนี้ พิภพอ่อนโมแทงบอลให้กับทางด้าน พานุวัฒน์จิตตะชิปแม่บอล จะเข้าประตูอยู่แล้วเชียวครับจังหวะนี้เป็นดาวุฒดินเขตเนี่ยแกวิ่งมาสกัดทีเดียว จังหวะนี้โอ้โหเป็นทางด้านของสุกรีอีแตครับส่งมาในครึ่งหลังไปบอลเดาะพยายามจะให้ข้ามหัวโคชิจุนเนี่ยแต่แกก็ถอยหลังก็ไปรับบอลไม่ได้ฉลามชลยังคงบุกครั้งหนึ่งสุกรีแต่มาให้กับพานุวัฒน์จิตตะลูกนี้เจ้าชายกบ ตักให้กับพานุวัฒน์โอ้ยจะได้จุดโทษหรือเปล่าผู้ตัดสินนั้นยังไงฮะจังหวะนี้ ไม่ให้ลูกจุดโทษครับแล้วก็บอกให้ทางด้านของ พานุวัฒน์จิตตาเนี่ยลุกขึ้นมาเล่นนะครับ ผู้เล่นของทางด้านอาร์มี่พยายามจะฟ้องว่าพุ่งหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้ดูจากภาพช้าก็ก้ำกึ่งเหลือเกิน ทางด้านอาร์มี่ยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ได้บอลมาทางด้านชาตรีหลุดเลยหรือเปล่าอ้าวหลุดเลยครับจังหวะนี้เลียนโดครับตรงนี้โอ้โหพุ่งเข้ามาเสียบด้านหลัง กลับมายิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหชาตรี แม่จังหวะนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวครับ บอลมาอยู่ทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี ครั้งหนึ่งสุกรีลูกนี้เบียดกับทางด้านของโอ้โหเข้ามาเสียบเป็นคนทาตี บอลได้พานุวัฒน์ติตะโยนมาหน้าประตูให้กับพิภพลูกนี้โมงโอ้โหเป็นประตูครับลูกนี้หนึ่งประตูหนึ่งครับสำหรับเจ้าชายกบ แฟนๆเนี่ยดีใจกันเหลือเกินนะจังหวะนี้ เป็นการเปิดของพานุวัฒน์จิตตะฮะจังหวะนี้แล้วก็เทคโมโตมงโดยทางด้านของพิภพอ่อนโมฮะเจ้าชายกบกัปตันทีมของเรา ชลบุรียังไม่เผาเกมบุกครับหวังที่จะตีเสมอหลังหวังจะให้ประตูคืนนะฮะ จังหวะนี้อ้าวหลุดเลยหรือเปล่าครับไกรสอนศรียันเปลี่ยนตัวขึ้นมาลูกนี้ยิงโอ้โห ผ่านตัวของทางด้านเจ้าตีเข้าไปครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งทีเดียว ทางด้านไกรสอนศรียันครับลูกนี้แกนั้นหลุดเข้าไปครับแล้วก็ยิงมาเต็มข้อบอลนั้นเลี่ยนนะฮะแล้วก็แรงด้วยผ่านตัวของเจ้าตีครับ ชลบุรี เอฟ ซี ของเราพยายามที่จะบุกอีกครั้งหนึ่งบอลมาอยู่ที่พิภพอ่อนโมจังหวะนี้จ่ายให้กับทางด้านอนุชากิจพงศรีลองยิงแหม บอลก็หลุดกรอบไปนิดเดียวเท่านั้น ยังคงไม่เบาเกมบุกครับชลบุรี เอฟ ซี ของเราบุกต่อเนื่องแต่ไม่ทันเวลาฮะจบเกมก็พลาดท่าพ่ายให้กับทางด้านอาร์มี่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะฮะทำให้จอดแค่เพียงรอบห้าเท่านั้นนะสำหรับฟุตบอล เอฟ เอ ครับในปีนี้เดี๋ยวลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชเฮงแล้วกันครับว่าจะรู้สึกอย่างไรกับเกมเกมนี้ครับ
ก็ เหมือน หนังม้วนเดิมอะครับ นะคือยิงเขาได้แล้วก็ เออไม่ไม่ค่อยระวังนะซึ่งตรงนี้เน้นอยู่แล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ ก็ คือ ถ้าบอกวันนี้เขามีความกระหายมากแค่นั้นเองแต่เราไม่มีสมาธิแค่นั้นเอง
แล้วนี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของโค้ชเฮงนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ โค้ชดุลบ้างดีกว่าฮะอดุลรุ่งเรืองครับเฮดโค้ชของทางด้านอาร์มี่ยูไนเต็ดว่าวันนี้เขารู้สึกพอใจหรือเปล่ากับลูกทีมที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ได้เดี๋ยวฟังกันเลยครับ
ชลบุรีเล่นดี เราสู้ไม่ได้หรอก แต่เราใช้ความสด เพราะชลบุรีเนี่ย กว่าจะเดินทางมาจากเชียงรายเนี่ย แล้วเจอกับทีมทีมเชียงรายเนี่ยก็ป้อแป้มาแล้ว เราก็ใช้ระบบใช้วิธีการเข้าไปจัดการตรงนี้เหมือนกัน ใช้ความสดเข้าไป
เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับแมตช์ไฮไลท์นะฮะโอ้ต้องบอกว่าสนุก
ครับผม ครับ
นะครับตื่นเต้น
แล้วก็
เร้าใจแล้วก็ปิดท้ายด้วยเสียใจนั่นเอง
น่าเสียดาย น่าเสียดายด้วยครับผม
นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่นะครับเราก็เขาเรียกว่าเป็นผลการแข่งขันเนี่ยเราอาจจะนอกเหนือจากสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้แต่ไม่เป็นไรนะครับฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้นะฮะกีฬาก็คือมีแพ้มีชนะ
สำหรับแชมป์เก่าของเรา ครับ ครับผม
นั่นเองนะครับครับก็เดี๋ยวทางด้านปอเนี่ยฮะมีตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะซึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ
ครับผม
เอฟ เอ คัพนะครับแต่เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผลการแข่งขันตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ ครับผม ในสัปดาห์นี้ครับไม่มีผลการแข่งขันนะฮะเพราะว่ามีการหลีกทางกับทีมชาติที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
อืม ครับ
ก็คะแนนตารางคะแนนยังคงเท่าเดิมนะครับก็อันดับที่หนึ่งของตารางไทยพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็เป็นทางด้านของบุรีรัมย์ พี เอ นะครับเตะไปแล้วยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่นัดนะครับมีห้าสิบเก้าแต้มครับตามมาด้วยอันดับสองครับเมืองทองยูไนเต็ดครับเตะไปแล้วยี่สิบสามนัดมีห้าสิบแต้มนะครับผม
อืม
ชลบุรี เอฟ ซี ของเราครับแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดครับผมมีสี่สิบหกแต้มครับ
ครับ
ส่วนพัทยายูไนเต็ดครับเตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดนะครับมีสามสิบแปดคะแนนนะฮะอยู่อันดับที่หกครับ
ครับ
อีกหนึ่งทีมของเราครับน้องเล็กอย่างศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมียี่สิบสองแต้มครับผม
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นตารางที่มีการอัปเดตตลอดนะฮะ
ครับอืม
ซึ่งถึงแม้ว่าตารางซึ่งถึงแม้ว่าไม่มีการแข่งขัน
ครับ
ก็เราจะมาบอกกันทุกสัปดาห์แล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้ลืม
อืม กันลืมว่างั้นเถอะ
นะครับผมแล้วมาในส่วนของโปรแกรม
ครับ
ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยมาดูดีกว่าว่าทีมไหนมีการแข่งขันบ้าง
อืม ครับ
นะฮะก็ ในสัปดาห์หน้านะฮะที่ จะถึงเนี่ยก็มีเพียงแค่สโมสรเดียวเท่านั้นนะฮะที่ทำการแข่งขัน
ครับ
ก็เป็นทางด้านของชลบุรี เอฟ ซี นะครับจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลนัดการกุศลหาทุนช่วยเหลือ
ครับ
ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
คือไม่ใช่เป็นแมตช์เอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมอย่างเป็นทางการนะครับเป็นแมตช์การกุศล
ใช่ ใช่แล้วครับผม
หนึ่งเกมเท่านั้น
อ่าก็คือฟุตบอลรายการ
นะฮะ
King of Knockout
ครับ
นะฮะซึ่งจะเปิดสนามชลบุรีสเตเดียมครับ
เขาเรียกว่าแชมป์ชนแชมป์นะฮะ
ครับผมพบกับทางด้านสโมสรนาวีแบงค์ไส้ง่อนจากประเทศเวียดนามนะฮะ
ครับ ครับทีมนี้จะเป็นแชมป์เอฟ
ซึ่ง
เอ ของเวียดนามด้วยนะฮะ
ครับผมใช่ซึ่งสโมสรเนี่ยก็มีนักเตะอดีตนักเตะทีมชาติไทยอย่างนิรุตสุรเสียนซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็
ครับ อืม
โอนสัญชาติเป็นคนเวียดนามแล้ว
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็ติดตามรับชมกันได้ครับวันที่หกอาทิตย์ที่หก พฤศจิกายนครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสนามชลบุรีสเตเดียมนะฮะบัตร
ครับซึ่งบัตรเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
ครับผมทุกที่
ทุกที่นั่ง
ครับผม
นะฮะแล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับจะมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย
ครับผม
นะฮะที่ทางสโมสรเขาได้ตั้ง target ไว้นะ
อ่า
นะครับเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ครับผม
นะครับก็ติดตามแล้วกันนะฮะเป็นแมตช์ที่ได้ทั้งความสนุก
ยังไงก็ไปดูไปชมกัน ครับผม
นะครับได้ทั้งบุญด้วย
อ่ะ
นะครับซึ่งทางสโมสรชลบุรีนะโอ้โหต้องบอกว่ากิจกรรมหรือว่าโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับเขาทำมาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาจะทำ
ครับผม ครับ
นะครับก็เป็นการคืนกำไรสู่สังคมนะฮะแล้วก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าเป็นทำให้สังคมเนี่ยนะครับมีอะไรที่ตอบแทนด้วย
อ่า ครับ
นะฮะก็ช่วยๆกันนะครับใครที่ ว่างๆนะครับวันอาทิตย์ที่หกนะไม่มีโปรแกรมอะไรนะครับก็มาชมกันได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ครับก็รายการของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว
อืม
นะฮะก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็ฝากเพจด้วยนะฮะ Facebook
ครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะฮะ
ครับ
slash เอฟ ซี Fever ที วี Radio
ครับ
ยังไงก็เข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ
อืมอยากจะให้ช่วงไหนมีอะไรนะครับโดยเฉพาะช่วง
อืม ครับผม
Guide Fever
ครับ
นะครับอยากจะไปเจาะ เรื่องอะไรเรื่องเอ่อในสนามก็ดีนะครับ หรือว่าเรื่องข้างนอกสนามนะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ลองทักทักมาแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับลองเสนอกันได้เสนอไอเดียกันได้มาแชร์กันได้
ครับ
นะครับไม่แน่นะฮะไอเดียของคุณเนี่ยเราอาจจะทำตามก็ได้
อ่าใช่แล้วฮะ
อ่าครับผมก็ติดตามแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเวลาของเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็หมดลงแล้วนะครับรวมถึงเวลาของรายการ
ครับผม
FC Fever ด้วย
อ่า
ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยจนถึงตอนนี้
ครับผม
นะครับไม่แน่ใจว่าช่วงนี้กี่โมงแล้วนะฮะยังไงขอบคุณแล้วกันจะเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับผม
กับ FC Fever นะครับผมวิวีแล้วก็ทางด้านปอ
ครับผม
รวมถึงแม็กกี้ด้วย
ครับ
นะครับเราสามคนนะครับก็ยังดำเนินหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่ที่นี่เหมือนเดิมครับ
ครับผม
FC Fever วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One drink, two drink, three drinks, four. She had eyes that I couldn't ignore. I chatted her up out on the dance floor. She was out of cigarettes, so I walked into the store. Skirt pulled up, pushed against the wall, but she pauses just to take a call. Joanne says,